สวัสดีครับ วันนี้อยู่บ้านสวนครับ อยู่บ้านสวนพะเยา วันนี้มาหากินแบบบ้านๆเหมือนเดิมครับ มาดูทุ่งนาครับ ทุ่งนาเขียวขจีครับ มาใส่เหมือนเดิม ใส่มอง หรือเขาเรียกว่าใส่อะไรครับ แต่ว่าใส่ที่นาเรานะครับ นี่ดูที่นาเราครับ ที่สระธรรมชาติครับ บ่อปลาธรรมชาติ
ใส่เอาปลาซิว
ใส่เอาปลาเล็กปลาน้อยครับ ปลาซิวครับ ดูบรรยากาศยามเย็นครับ บ้านสวนครับ
ใส่แมลงนี่วันพูกมาเจ๊ามาเก็บเนาะ
เออ มื้ออื่นค่อยมาเบิ่งครับ ใส่ในที่นาตัวเอง ครับ เดี๋ยวตามไปดูนะครับ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ครับ
ฝนตกทั้งคืน
วิวสวยครับ ถ่ายภาพนาข้าวให้พี่น้องดูครับ บรรยากาศครับ บรรยากาศท้องนาที่บ้านสวนครับ หาปลาแบบบ้านๆคือเก่าครับ พอได้อยู่ได้กินครับ ตามไปดูนะครับ เริ่มแล้วครับ อันที่หนึ่งครับ การไปที่สระครับ ที่หนึ่ง
อันที่หนึ่ง
จบ เดี๋ยวเช้าค่อยมาดูผลงานนะครับ
วันพูกมาเจ๊าค่อยมาผ่อกั๋นแหมกำ ได้บ่ได้ จะหมานบ่หมาน
อันที่สองครับ
วิวงาม หันดอยเลย อันที่สาม
ลองเบิ่งครับพี่น้อง หากิน มาที่มาปักเบ็ดกัน บ่มีเวลา เฮ็ดเบ็ดน้ำเพิ่น เอาแบบง่ายๆเลยครับ หากินบ้านๆ ก็ได้กินปลาน้อย ปลาซิว ปลาใหญ่กับเขาครับ เข้ามาในสระ ปลาก็จะมาจากคลองธรรมชาติครับ ลองดู โอ้ปู ปล่อยลง
ปูมันมันแล้วนะ
ปล่อยติดดินไหม
ไม่ เออ
เนาะ
มันถึงหรือยัง
ยัง เอาธรรมชาตินี่แหละ
นั่นแหละ กดมันลงมั่ง
เซียนยศยอ ตัดคันยกยอไปแล้ว เตรียม ไม้ไผ่เราก็ ปลูกกันก้าวล่ะ ก็คันยกยอนะ นี่สระธรรมชาตินะครับ ขุดบ่อตรงนี้จะเป็นขุดแล้วก็วางท่อ วางท่อกับคลองธรรมชาติครับ ให้ปลาเข้า ใช้ตาข่าย ปลาเข้าได้แต่ออกไม่ได้นะครับ ช่วงที่ปลาล่องตอนนี้เรายังไม่ปิดนะครับ คลองส่งน้ำครับ บางปีก็ ถ้าทำนาปรังก็แห้งหมดนะครับ นี้ก็เลยผู้นำชุมชนก็เลยขอความร่วมมือให้ทำรอบเดียวครับ เก็บน้ำไว้ใช้หน้าแล้งทำปลูกเกษตรนิดๆหน่อยๆครับ ถ้าทำนานี่ไม่ไหว น้ำจะเขื่อนไม่พอครับ ดูบรรยากาศครับ เรียบร้อยครับ ใส่เรียบร้อย เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับพรุ่งนี้ พรุ่งนี้มายาม แล้วจะถ่ายให้ดูอีกรอบครับ โปรดติดตามตอนเช้าครับ เดี๋ยวถ่ายวิวสวยๆให้ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ดูนะครับผม หน้าฝนครับ เย็นหูเย็นตาครับ เขียวชอุ่มครับ ทางเข้าบ้านสวนครับ สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้ตื่นเช้าแล้วครับ มาทุ่งนาเหมือนเดิม จะมาเยี่ยมที่ดักปลาไว้เมื่อวานครับ เดี๋ยวตามไปดูว่าจะได้พอกินเช้านี้ไหมครับ ตามไปดูครับ หรือจะยังอยู่ไหม ถามเพื่อนบ้านบอก ไว้ใส่เบ็ดใส่อะไรไว้เนี่ยไม่ค่อยเหลือนะครับ คนหากินเยอะ เดี๋ยวไปดูนะครับ ปู โอ้ ตัวแม่ด้วย ใส่น้ำเยอะครับ เยี่ยม เยี่ยมที่ใส่ ดักปลาซิว ดักกุ้งครับ หัวอาหารก็เอาอาหารปลา อาหารปลาดุก ผสมรำ ผสมข้าวเหนียว ลองดูว่าจะได้ไหม ตัวแรก หมานบ่น้อ โอ้ บ่อธรรมชาติก็จะ นี่บ่อ อะไร
โอ้ ได้ปลาจะลี
ปลาบู เอา ได้ปลาใหญ่นะ ปลาบู ปู ได้ปลาบูตัวหนึ่งครับ กับปู เดี๋ยวก็เปิดอาหารลงนี่เลยเนาะ
อืม
อันที่สองครับลุ้นลุ้นหัวอาหารเหลือ โอ้
โอ้ปลาบู
โอ้ปลาบู โอ้ แปลกตัวนี้ตัวใหญ่นะ
ช่วยนะ
เอาเข้าเอาออกทางนี้ดีกว่า โอ้มีกุ้งอยู่มีกุ้งอยู่โอ้มีกุ้งอยู่ครับ
กุ้งเยอะ
กุ้งเยอะกุ้งเยอะ หลายวันนานๆชั่วโมงเข้าก็ ปลาบู่เนี่ยเขาจะเป็นปลากิน ปลาเล็กเป็นอาหารนะครับ กุ้
ปลาซิวเข้ากับมีนะ กินให้หมดละกะ
งมีอยู่ ได้กุ้งอยู่ครับ กุ้งกับปลาซิว
ฮุบมันก็ลงหมดละเนี่ย
ลงก่อน
ลงกะ ฮุบแล้วก็ซอยลงเดี๋ยวก็จัดหัวหาง
วิธีการนะ นี่วะ
ยกขึ้น เออ ซอยลงแต่นั่นน่ะข้างเออลงหมดละ
ลงแล้วนะ น้ำไหลเข้า น้ำไหลเข้าไหลออก มีไหมมีไหม อ๋อเห็นปูตัวใหญ่ครับโอ้ โอ้โหนี่ได้ปูครับ
<laughs>
ปูกับปลาซิวโอ้
ปูมันกอดปาดโธ่
เยอะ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  โอ้โห
ปู
ได้ครับได้ครับ
นักขนาด
ได้ปูกับปลาซิวโอเคแล้วครับ
ปลาน้อยบ่มี
ถ้าปูเข้าก่อนก็ จะไม่เข้าแล้วนะ
กุ้งก็บ่มีตัว มีบ่นัก
มัน บ่อธรรมชาติอะไรอย่างนี้เนี่ย ปลามันยังไม่ลงนะ ปลามันยังอยู่ตามท้องนาอยู่ จะมาใส่เบ็ดก็ อุปกรณ์ไม่พร้อม
ดีกับมันบ่ครบน่ะ ครบที่ดักอ่ะ
มันยังอยู่ในน้ำอยู่
ฮุบกะ
มีคนจะลงกับแม่ เขาจะเอาตรงนี้นะ มา ตัวใหญ่ปูใหญ่ครับ ปูใหญ่ปูใหญ่ นี่ อันสุดท้ายครับ
โอ้อันนี้ได้เยอะ
ปลาซิวครับปลาซิว โอ้ เยอะครับวันนี้เยอะ ข้าวก็เยอะ วันนี้พ่อใส่3 อัน อ้าวได้แอปปลาซิว แอปปลาซิว โอ้นี่เห็นไหมถ้าได้อย่างนี้ทุกอันนี่นะ พอกิน
แต่พอนั่นไงปลาบูสอง
ปลาบูก็ ทำอะไรกินดีปลาบู
เสาแอปด้วยกันให้มันจ้ะ ห่อหมก
ห่อหมก ห่อหมกใบตองขมิ้น ใส่ผักอีตูหลายๆ โอ้
มัดแต่มัดนะ
ฟางมันจะแน่นนะ ดูผลงาน ก็ พออยู่พอกินสองตายมาใส่เบ็ดตรงนี้ไม่รู้ครับ ชักเกอร์มากิน ก็ มีเจ้าของเข้ามา เยี่ยมชม กินไปทั่วนะชักเกอร์นะ แต่ปลานี้เขาไม่กินกันนะครับ
กินเป็นบางคน
เป็นบางคนก็กิน แอปปลาซิว แอปปลาซิว โอ้กุ้งเยอะอยู่กุ้งตัวใหญ่
ยำขนาดนี้แล้ว
ครับ ก็ ไป ดูที่ดักปลาก็ เรียบร้อยครับ ก็ได้ไม่เยอะครับก็อย่างนี้ครับบ่อปลาธรรมชาติปลามันยังอยู่ตามท้องนาอยู่ แล้วก็หากิน ก็พอกินสองตายายนะครับแต่เด็กๆนี่ต้องไป ตลาด เด็กๆเขาก็จะกินหมูกินไก่ไป สำหรับคลิปนี้ก็ เริญป้านึก Channel ขอลาไปก่อนนะครับ เราจะถ่ายเส้นทาง อาจจะเลยไปที่ตลาดเลยครับ เดี๋ยวพาไปชมตลาดครับ ตามไปดูนะครับ
วันนี้มากาด วันนี้มากาด ขอถ่ายวิดีโอหน่อย
มาเดินตลาดครับ มาเดินตลาดเจอพระกำลังบิณฑบาตก็พอดีได้ใส่บาตร โอ้ สวนเราหน่อไม้ก็เยอะ จะเอา นี่หน่อไม้ไร่เหรอ อ๋อ ครับ ก็จะใส่บาตร นี่มาเที่ยวตลาดประจำหมู่บ้านครับ ก็มีผักมีอะไรเล็กๆ น้อยๆ ตลาดอยู่แถวเขื่อนกักน้ำ อีกด้านหนึ่งครับ โอ้ เนื้อ นี่เนื้ออะไร ควายหรือวัว น่าจะควายนะ แม่จะ ผักในสวนเราก็มีอยู่